จากที่มีการตั้งคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นะคะซึ่งมีเลขาสมช.เป็นประธานนั่งหัวโต๊ะเลยนะคะท่านเลขาสมช.เขาก็ย้ำถึงแนวทางในการแก้ปัญหาโควิด -19 ที่นายกรัฐมนตรีห่วงใยความเดือดร้อนของประชาชนนะคะก็ยืนยันว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิวขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายในกรณีที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ค่ะ โดยพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการโควิด -19 ชี้แจงกรณีการจัดตั้งคณะกรรมการชุดเฉพาะกิจเพื่อบูรณาการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะยืนยันว่าไม่ใช่การทำหน้าที่ซ้ำซ้อนกับคณะกรรมการชุดอื่นที่ตั้งไปก่อนหน้านี้และไม่ใช่การให้ทหารมาทำหน้าที่แทนแพทย์เพราะการทำงานในศบคมีหลายหน่วยงานทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศหน่วยงานวิจัยกองบัญชาการกองทัพไทยทุกส่วนมีความจำเป็นซึ่งจะทำงานบูรณาการการสอดคล้องกับการรักษาโรคป้องกันการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นการระวังป้องกันสกัดตามแนวชายแดนซึ่งเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายความมั่นคงแต่การรักษาโรคก็เป็นหน้าที่ของทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ พลเอกณัฐพลยังกล่าวถึงแนวโน้มการล็อกดาวน์หรือเคอร์ฟิวว่านายกรัฐมนตรีห่วงใยความเดือดร้อนของประชาชนให้ศบคพิจารณาอย่างรอบคอบในทุกมาตรการพยายามให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดดังนั้นการล็อกดาวน์หรือการเคอร์ฟิวจะเป็นมาตรการสุดท้ายหากไม่สามารถหยุดยั้งโรคได้ค่ะ
ทุกครั้งที่ศบคกำหนดมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยเราจะฟัง ข้อเสนอแนะของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก
ไหมครับ
ในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านห่วงใยมากนะครับในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนท่านได้ให้นโยบายไว้ว่าให้ศบคนะครับพิจารณาอย่างรอบคอบในการกำหนดมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยพยายามนะครับให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นมาตรการล็อกดาวน์หรือมาตรการเคอร์ฟิวเนี่ยจะเป็นมาตรการที่ สุดท้ายถ้าหากไม่สามารถหยุดยั้งได้จริงๆเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีความคิดที่จะล็อกดาวน์หรือว่ามาตรการเคอร์ฟิวครับในขณะนี้นะครับ
ครับ
โดยพลเอกณัฐพลยังกล่าวถึงกระแสข่าวหัวคะแนนของนักการเมืองเข้ามาแทรกแซงการจัดคิวฉีดวัคซีนเป็นพิเศษให้กับประชาชนบางกลุ่มนะคะยืนยันว่ายังไม่พบข้อมูลตามกระแสข่าวแต่ทางศบค ได้เน้นย้ำกับหน่วยงานในพื้นที่ขอให้มองเรื่องมาตรการสาธารณสุขเป็นลำดับแรกระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาหากในอนาคตยังมีปัญหาเช่นนี้นะคะอาจจะให้ฝ่ายความมั่นคงเข้าไปสนับสนุนเรื่องการดำเนินการย้ำนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่จะดำเนินการจัดหาวัคซีนให้กับคนไทย 50 ล้านคนภายใน 1 ปี ส่วนการเปิดประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะทางสบคจะพยายามทำให้เป็นไปได้แต่คงต้องประเมินสถานการณ์ในห้วงเวลานั้นอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดการติดตามข่าวสาร รวมถึงชมแบบสด ๆ นะคะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ในการติดตามนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ละค่ะ